พ่อไผดูคือพ่อข่อยแหน่ ดูได้เคิ่งพ่อข่อยอยู่บ่หรือดูกว่าพ่อข่อย คอมเมนต์มาเบิ่งดู
ลูกกันหานี่ล่ะ
งานเข้าอีกแล้วจ้า มื้อนี้เกิดจากความดู๋ของอีพ่อ บอกว่าสิไถนาฮุด เพราะว่าหญ้าหลาย ไถนาฮุดแล้วผ่านไปมื้อหนึ่งคิดได้คิดดี เอาคาดลงมาสับหญ้าแล้วก็เอาข้าวลงมาหว่าน นาหมดไร่นี่ประมาณสองงานกว่ากว่าเกือบสามงานจ้า เบิ่งเลาคาดหญ้าขึ้นมากองอุโยอิเยะไว้ บัดตานี้ก็สั่งลูกกับเมียมาขนหญ้าขึ้นเทิงคันแทจ้า เจ้าของก็หนีไปเฮ็ดไร่ใหม่อีกไปเรื่อยเรื่อยนะ บ่มีที่สิ้นสุดจักเทื่อ ถ้าบ่แล้วก็คือบ่แล้วจ้ะพี่น้อง เอ้อ ผู้เป็นลูกกับเมียเห็นว่าพ่อเฮ็ดเวียก มันก็สิตนบ่ ก็สิตนค่ะ แต่ว่าบางอย่างเราก็ช่วยส่ำที่เราสิช่วยได้เนาะ พอเราเบิ่งแล้วมันเป็นงานที่หนักแล้วก็ผลตอบแทนมันได้บ่คุ้มกับแรงที่เสียไปจ้า เจ้าคิดว่าผัวเจ้าดู๋ปานใดยายตุ้ย
ดูดู
พ่อผู้ใดเป็นคือพ่อข่อยแหน่ โอ๊ย
พอคอยดู
พ่อข่อยดู๋ ดู๋โคตรดู๋ ดู๋
ลูกก็เลย
ลูกกับเมีย ก็สิดู๋นำ สิสิตายก่อนดู๋ สิให้เฮ็ดแนวใด สิให้หนูเคลียร์หรือสิเฮ็ดแนวใด
เคลียร์เอาคืนกันแท้เดี๋ยวเขามันสิบ่คืนพอยกขนาดก้นเอาเด้นี่ยังแล้วเป็นไห้นี่เบิ่งเอาติล่านี่เห็นบ่ <laughs> ว่าไถโหดเลยก็เลยเป็นบ้านเขาเด้อค่ะเด้อ
ผัวบอกว่าสิไถฮูด
เออว่าสิไถหูดหญ้าหลายว่าซั่น นั่งไปนั่งมาก็เลยว่านเขา บ่มีแนวเฮ็ด คนดู ดูอีหลี มื้อวานนี่ก็ฮ้องหึมๆฝนก็ได้มื้อนี้ก็ฮ้องอยู่คืออยู่หั้งบ่ตกจักเทื่อแห้งครึ่งๆ
มันสิหมดจั่งใดก็เบิ่งแหน่นี่มันก็แผ่มาอีกคือเก่าปีหน้าเฮ็ดแนวใดจั่งสิหมด
โอ้ก็เอาขึ้นซะมันขึ้นได้ดีล่ะ
เตรียมทรัพยากรแรงงานไว้ไป
อืม ถมมันหลายมันก็สิบ่ตายบ่ต้นไม้ก็ได้
มันก็สิบ่ตายตั่ว พ่อเจ้าดู๋คือพ่อข้อยบ่ คอมเมนต์มาเบิ่งกันน่ะ หรือดู๋กว่าพ่อข้อย พู้นเลาส่าขี้ดินไงกินกินอยู่พู้น อยู่ใกล้กันบ่ได้เดะบัดยามเฮ็ดเวียก สิกินหัวกัน นี่ต้องแยกกันเฮ็ดแบบนี้ พู้นนะ เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งส่าขี้ดินไงทวนทวนอยู่พู้น จักเลาเฮ็ดอิหยังของเลาแหล้ว เอ้า แล้วสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เทิงกกไม้นั่น เทิงคันแทนั่น
ไอ้เทิงมันก็แห้งได้